ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆนะครับนี่ตื่นเต้นกันหมดเลยขนลุกกันอย่างพรึบพรับ
มัน มันเรื่องเรื่องคือมันและแล้ว
และแล้ว
และแล้วก็มาถึงวัน
อุ้ยตุ๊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 
วันที่เธอต้องไป
พอเหอะพอเหอะเดี๋ยวเยอะ
ไปอุบล
ไม่ต้อง
โอ้ย
วันนี้มาถึงแล้วครับครัวคุณต๋อย
ยกครับ
ยกทัพมากันให้ตรึมเลยครับ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง แปด สิงหาคมนี้ที่เซ็นทรัลอุบลลานกิจกรรมชั้นหนึ่งเจอกันครับ
เชิญชวนพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาครับมามวนน้ำกันเด้อ
โอ้
นะฮะ
เออ
อาหารหวานคาวหลายหลาย
โอ
เยอะแยะมากมายบอกเลยว่าเห็นแล้วเป็นตังงึดแน่ๆ
้
เป็นตังงึดแน่ๆ
เด็ด เด็ดจริงๆนะผู้ชมเราไปอุบลแล้วนะครับและจริงๆนะที่เขาเชิญชวนพี่น้องบ้านเฮานี้ชาวอีสานมาให้หมดเลย
ครับ
และขอเชิญชวนพี่น้องชาวต่างประเทศ
อ่าชาวลาวก็มาได้
ใช่ประเทศเพื่อนบ้านเรามา
ใช่ใช่ใช่สปปลาว
ใช่ครับ
มากันเลยไหนพูดเชิญชวนพี่น้องชาวสปป
โดยสบายดี
อ๋อ
พี่น้องชาวลาวเชิญ เชิญชวนมาแอลแอลงานอีสานครัวคุณต๋อยยกทัพที่อุบลราชธานีเด้อ สบายดี
พี่น้องชาวลาวบอกไอ้นี่มั่วสุดๆ
ไม่มั่วไม่มั่วสบายดีได้ไหมว่าสวัสดี
สบายดีคือสวัสดี
ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นเข้าใจสบายดีแต่แต่งานอีสานอะไรกันเนี่ยมันเลอะเทอะ
ใช่ก็ แค่เอา เข้าใจแค่สบายดีก็พอแล้ว ที่เหลือให้เขามา
ให้เขามาแล้วก็เขาเจอพวกเราว่าเรา
อ่าให้เขามา อ่าเจอสิเจอวันนี้ยี่สิบหกกรกฎาคมไง
อ่า นี่ผมไม่ทราบเลยว่าใครจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะไรไงไม่รู้ผมสามคนเนี่ยมีแฟนต่างประเทศนะครับ
ครับ
ใช่
มีแฟนโอ้ยอย่าพูดเลย
หนูบอกเลยนะอาคนคนลาวเลยนะ
ชาวต่างชาติ เนอะ
รักหนูเป็นร้อย
เออแล้วแล้วแล้วที่เหลือ
อ่าแล้วคนเกลียดอ่ะ
ที่เหลือเกลียดทั้งประเทศ
ถามผิดถามผิด
ถามผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่ซ้อมต้อง
ซ้อมตั้งนาน
เออ
ซ้อมตั้งนานจะอุตส่าห์ถามผิด
ขอโทษ
แย่ว่ะ
เขาบอกว่านี่คนละเอาไหม
อ่ะอาครับพี่น้องชาวลาวเนี่ยรักหนูเป็นร้อย
คนละ อ่า แล้วที่เหลือ
ที่เหลือเกลียดหมด
อ๋อต้องอย่างงี้
เออโอเคครับเอาแล้วครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะยี่สิบหกกรกฎาคมถึงแปดสิงหาคมนี้เซ็นทรัลอุบลลานกิจกรรมชั้นหนึ่งเดี๋ยวรายละเอียดค่อยๆว่าให้
ครับ ครับ
ใช่
ทราบกันต่อไป
แต่สัปดาห์หน้านะ
ใช่ดิ
สัปดาห์หน้าฮะ
สัปดาห์หน้า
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 ถ้า
แล้วนะ
ถ้ากลัวว่ากลัวจะลืมนะคุณผู้ชมเปิดปฏิทิน
อ่า
เออ
แล้วกากบาทไว้เลย
เออ
นะหรือถ้าท่านมีโทรศัพท์ตั้งเตือนไว้ยี่สิบหกกรกฎาคม
แต่ถ้ากากบาทไม่ได้ขีดเส้นใต้เอาไว้
โอ้ ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ให้คนที่รัก
โอ้ โอ้โอ้โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โดยโดย
พี่อ๊อพี่อ๊อ
ไม่ต้องไม่ต้องพอแล้ว
เพลงเนี่ยบ่งบอกถึงอายุคนนะ
อย่ามายุ่งฉันเลยเอาเรื่องนี้ดีกว่า
ครับ
ถ้าท่านไปกาญจนบุรีโอ้โหพูดถึงจังหวัดนี้
ครับ โอ้จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีถูกแล้ว
กาญจนบุรีเล่นผิดเนี่ยเล่นผิด เราจะบอกให้เลยว่าถ้าเกิดไปแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ร้านวิวริมแคว by เนืองวังโพจังหวัดกาญจนบุรีขับไปบนถนนสามสามสี่สี่ไปประมาณหนึ่งกิโลครับจะเห็นร้านนี้นะครับอยู่ด้านขวามือหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับ ร้านนี้อยู่ริมแม่น้ำแควน้อยวิวแบบสุดยอดเลย ร้านนี้นะครับเริ่มต้นจากการเข็นรถขายก๋วยเตี๋ยวพอเก็บเงินได้ครับก็ขยับขยายขายอาหารตามสั่งหลังจากนั้นครับแม่เนืองก็ค่อยๆเปลี่ยนมาขายปลาแม่น้ำเมนูจานเด็ดๆจึงค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ขายมาเกือบสี่สิบปีแล้วครับ ที่ร้านนี้นะครับมีเมนูเยอะมากเลยครับทั้งต้มยำปลาคัง กบทอดน้ำปลา ชูฉี่ปลากาย แกงส้มปลาคังหน่อไม้ดอง ลาบหมูกรอบแต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินปลาคังทอดน้ำปลากับไข่เจียวซาลาเปาถือว่าผิด เคล็ดลับของเมนูนี้นะฮะจะอยู่ที่เขาจะใช้ปลาคังเนี่ยไซส์ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกำลังดีเลยทอดไฟค่อนข้างแรงนะครับเพื่อให้ปลาเนี่ยฟูกรอบสีสวยไม่อมน้ำมันแล้วก็นำมาคั่วกับน้ำปลาเนี่ยจนแห้งเลยนะฮะ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านทานพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบสุดจี๊ดจ๊าดเลยเข้ากันแบบสุดๆกินคู่กับไข่เจียวซาลาเปานะด้านนอกเนี่ยเขาจะเกรียมๆหอมๆส่วนด้านในเนี่ยเนื้อไข่มันจะนุ่มชุ่มฉ่ำไม่อมน้ำมันขอบอกว่าคุณจะได้รสสัมผัสที่ครบรสจริงๆร้านวิวริมแคว by เนืองวังโพจังหวัดกาญจนบุรีเปิด เก้าโมงครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี
นี่เลยนะครับนี่เลย
่ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชม
นี่เลยครับ
นี่ฮะ
พวกเราก็จะต้องทดลองให้ท่านผู้ชมหลายท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณไตรภพอยากจะกินแล้วนี่พูดกันตามจริงเลยนะครับ
ครับ
พวกผมทำรายการอาหารอย่างนี้ทุกวันและอาหารงี้มาอยู่ทุกวันท่านคิดว่าผมจะอยากกันเหรอครับ
ผมไม่อยากใช่ไหมครับ
อยากครับ
โอ้อยากนะครับผมอันนี้เป็นเมนูปลาคังทอดน้ำปลาเป็นเมนูเด็ดของเขาเลยนะครับ
โอ้โห อืม
อือหือ
ซึ่ง ทีเด็ดก็คือเขาจะใช้ไซส์เนื้อปลาที่แบบแค่โลครึ่งโลสามแค่นั้นเองครับ
อืมหือ
แล้วแบบมาแห้งๆเลยและอีกอันหนึ่งที่คุณต้องกินด้วยไข่เจียวซาลาเปาไข่เจียว
เหลือ อ่า
อืม
ซาลาเปาอันนี้ต้องกิน
นะ
อืม
นี่คือร้านเมนูอาหารจากร้านชื่อว่าวิวริมแคว by เนืองวังโพจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดถ้าเกิดไปไปทานกันนะฮะ เราอุตส่าห์ปักหมุดให้ท่านอุตส่าห์ไปหามาแสนลำบากยากเข็ญถ้าไปถึงที่ไม่กินก็ถือว่าผิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ที่แน่ๆผิดแน่ๆถ้าเกิดสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันที่
ใช่ครับ
ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง แปด สิงหาคมนี้ท่านไม่ไปครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพนะครับเจอกันที่เซ็นทรัลอุบลนะฮะ
อืม
ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะครับ
บอกเลยว่ารวมร้านอาหารหวานคาวเยอะแยะมากมายพี่น้องชาวอุบลจะได้กินอาหารใต้
ก็
จะได้กินอาหารเหนือจะได้อาหารภาคกลางรวมด้วยหมดเลย
ใช่เหนือใต้ออกตกมาหมด
มาหมด
แล้วก็ไม่ต้องเที่ยวไปตามหาร้านตั้งเป็นร้อยร้อยร้านค้าอุตามปีหนึ่งก็ไม่จบไม่ต้องมารวมกันอยู่ที่เดียวกันเลยนะฮะและยี่สิบหกกรกฎาคม
ฮะ อืม
จนถึงแปดสิงหาคมนะครับเจอกันเจอแน่นอนพวกเราไปกันอย่างแน่นอนเลยนะครับอย่าพลาด
เจอกันเจอพวกเรา อืม
พักตรงนี้สักครู่พักเพียงน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ กระเพราเนื้อดาวกระจายครับ
เขาเข้าใจคำว่าหัวใจของผัดกระเพรา
มันอร่อยมากแล้วมันหอมมันเข้าไปในเนื้อเลย
คำว่ามันแทรกพวกนี้เวลาที่มันโดนกระทะลงกระทะมันจะหอมมาก
ทางรายการของคุณต๋อยเล็งเห็นคุณค่านะครับ
อ่า
มอบหนี้พร้อมหนี้สินให้คุณอีกสิบห้าล้านบาทครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง ครัวคุณต๋อย